สวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ การนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับนิเคอิเช้าวันที่ 23 ผลออก 49555 นะครับ ผมออกอยู่ด้านล่าง 49555 ก็เข้าที่เลข 4 แต่ว่าเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ เข้าวิ่งอย่างเดียว แต่ตัวที่ผมจับให้ก็มี 49 นะครับ หลักร้อยผมก็ไว้ที่ 5 แต่ว่าผมไปเน้นที่ 48เนี่ยถ้าผมจับไล่ 3 ชุดก็ 547 548 549 มันจะเข้าชุดนี้นะครับ แต่ว่าชุดวินก็มัน 49 มันไม่ไปข้างหลังเนาะ มันมาอยู่ข้างหน้านะครับ 49 มาอยู่ข้างหน้า ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับ ก็เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็เสียดาย 3 ตัวมันไปจับผิดตัวนะครับ เข้า 48 ก็ออก 49 ก็ต่อที่นิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายก็เข้า 4 วิ่งรูดนะครับ ส่วน 3 ไม่เข้าตัวเน้นนะครับ ในชุดวินมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันแยกกันมา 7 กับ 4 มันออก 64 ผมก็จับให้หมด ติดเลข 4 ก็มี 45 มันออก 46 64 ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดเหมือนกันนะครับ ก็เข้าเลข 4 มันได้ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ เลข 4 เห็นไหมครับ แต่มันก็มาทั้ง 2 แนวทาง แต่ว่าตัวหนึ่งไปวิ่ง ตัวหนึ่งไปโลดนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่ 24 นะครับ วันที่ 24 เดือน 7 2568 วันนี้ผมตัดเลขให้เหลือน้อยลงนะครับ เพราะว่าสมาชิกไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งนำไปใช้เนาะ ลองตามดูสัก 2-3 วันก่อนก็ได้นะครับ พอผมพยายามจะตัดเลขให้มันเหลือน้อยลงนะครับจะได้ประหยัดงบในการนำไปใช้นะครับส่วนเลขวิ่งนะครับผมใครก็จะนำไปวิ่งก็ได้หรือไปรูดก็ได้นะครับตัวเดียวนะครับ ก็มาตามกันเลยเนาะนะครับสำหรับ นิเคอิเช้า VIP นิเคอิบ่าย VIP แล้วก็2แนวทาง แล้วก็มาดูเช้าก่อนนะครับ เช้าวันนี้ ชุดวิน 1 2 3 4 1 2 3 4ใครจะจับเพิ่มเติมก็จับได้เนาะนะครับเอาเลขของท่านที่ท่านชอบมาเติมนะครับ ส่วนวันนี้เลขเด่น ผมให้ตัวเดียวนะครับ คือเลข1จะเจาะ3ชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น1 2 1 3 1 4 1 2 1 3 1 4เลข1เน้นวิ่งลูดนะครับใครจะนำไปวิ่งก็ได้หรือไปลูดก็ได้นะครับ ส่วน3ตัวจับให้2ชุดเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น 7 1 3 0 1 3 3ตัวตามนี้เลยนะครับ งั้นตัวที่ผมจับให้ก็คือ 1 3 จุดวินวันนี้ให้4ตัวนะครับใครจะเพิ่มเติมเอาก็จับเข้ามานะครับ เลขเด่นคือเลข1 <coughs> ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ วันนี้ชุดวินได้เลข2678ครับ2678 <coughs> ส่วนเลขเด่นนะครับ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับผมให้ที่เลข2 3ชุดนะครับ26 27 28 3ตัว326 426ตัวที่เน้นในก็คือ26ก็ชุดนี้นะครับ1กับ2ส่วนใครต้องการเพิ่มเติมชุดวินนะครับก็ท่านชอบตัวไหนก็เอามาจับเพิ่มก็ได้ถ้าท่านจะวิน5ตัวนะครับวันนี้ผมจับวินแค่4ตัว4ตัวก็ ลุ้น วัดดวงกันที่ ชุด2ตัวเนาะนะครับชุด2ตัว ท่านไม่จับ3ตัวก็ได้เลข3ชุดนี้พอ นะครับ ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ สำหรับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็บ่าย VIP กับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC นะครับก็ไม่รู้ว่าเสียงมันหายไปตอนไหนเนาะนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ก็มาทวนกันอีกรอบนะครับสำหรับนิเคอิบ่าย VIP นะครับจุดวิน2678นะครับเลขเด่น ผมให้ที่เลข2นะครับ จะนำไปวิ่งก็ได้หรือรูดก็ได้นะครับ ส่วน ตัวเจาะ26 27 28นะครับ3ตัวก็326 426นะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 24 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมปรับ ตัดเลขให้เหลืออยู่4ตัวนะครับหากว่าท่านไม่มั่นใจก็อย่านำไปใช้นะครับ ก็ลองตามแนวทางดูก่อนนะครับ ครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ